ว้าว ขอเชิญเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ในเรื่องของงานแต่งแห่ กฐินของเราครับ วัดที่สามัคคีที่สุดวัด
โอ้ตะโลกระแวงว่าถึงปลายแรงก็รู้ก็โรยฝนมาตกบ่โหยมาถึงเวลาให้ฝ่าหัวฝน คนที่อยู่ไกลๆคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดนโอ้โห ละนอ ทิ้งยังโตยังตรงยังโตยังตรงยังโตยังตรง เฮายังเฮายังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดใหญ่
ด้านหน้าใส่ไว้เออเออจ้า
คน อยู่เมืองกรุงกับไว้ยามแต่ป่าเป็นไร
โอ้โอ้ โอ้
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจให้หาย
สาวสาวคนไหนรู้ตัวว่าโสด
คือคน
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาหนึ่งสองสามไป
ไปเดือนหก บ้านเฮาหนาวเดือนหก
จ้า
ไปคอยฝนมันตกเอาเขาฟ้าคอยฝนมันตก
ลำสวยลำสวย
โอ้โห
โอ้ โอ้ย ให้น้ำกันสักที โอ้ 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 พร้อมแล้วมือมามือมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางฟ้านางฟ้าขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ ใครที่ยังมีแรงอยู่ครับ แรง คนมีแรงชูมือมาหนึ่งสองสามไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลย สุดยอดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ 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 มาจ้ามาจ้า เฮ้ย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  จ้า เกิดมากันกันสักทีโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ พร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว
ขอท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออนุโมทนาบุญท่านอาจารย์ชะชวนพรภูหะเจริญห้าร้อยบาทขอความสุขความเจริญจงบังเกิดกับท่านนะสิ่งใดขอให้ประสบแต่ความสำเร็จความสำเร็จอ่าคุณแม่เอาชื่อมานี่เดี๋ยวพาคุณแม่ใส่นี่ อนุโมทนาบุญคุณสง่าคุณสุขความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คนเอา หนึ่งพันบาท คุณพ่อตรงนี้มา อังกูลรวมถึงทายกทายิกาผู้ดูแลชื่อไว้ ไม่เขียนอนุโมทนาสาธุจ้ะ พ่อบอกว่าทำบุญนะครับเดี๋ยวด้านบนเขาจะบันทึกไว้นะโอ้โหสวยงามมากปีนี้ นักเรียนโรงเรียนวัดใหม่ยายนุ้ย
ขอเสียงสาวสาวหน่อยแล้ว
โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยหักไผ อายังแต่ทางอายละลอกให้เฮาพรหา หากไอหักจริงน้องน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้าบ้านเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเฮือ
วัยรุ่นเอ้ย คนไหนรู้ตัวว่ายังมีแรง คนไหนรู้ตัวว่าถูกหวยขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห วันนี้รวยวันนี้รวยมาเลย มีเลขเด็ดบอกกันบ้างนะเอาว่าไง โอ้โห ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า มาสายโยก
ดวงตะวันต้องแสงอยากจะแต่สาว รวมรถเจ้าโตเศร้าโศก อยากจะตัดใจเอ้ยเอ้ยอยากจะเรามาเอามาต้องมามุกมาพูดมา ไม่อยากจะชวนเข้าไปลงลงลง ไปและนะกับ
ทาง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  สุดยอดเลยครับขอเสียงให้ทุกคนด้านหน้าหน่อยเร็ว ใจว่าหักจักแกงแกงจักใจเงินไปหาหน่อไม้ขอในใจยัง ว่ามีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำไปแน่ เตรียมตัวชูมือขึ้นมาชูมือมาหนึ่งสองสามไป ฮิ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 โอ้โหอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งเตรียมพร้อม เฮ้ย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  ยาวไปยาวไปเริ่มคุยหน่อยเลย
เฮ้ยเธอน้องเป็นลูกสาวบ้านไหน แรกที่เห็นไฟมันทำใจ เฮ้ยเธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวและหลงไหล เราจะเดินเข้าไปหาพยายามจะเล่นกับเธอว่ารักเธอก็เริ่มเลย ไม่ใช่ผู้ชายที่เขาเองที่กลองต้องเย็นเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ จะเลิกก็ยังเอาเธอ เธอคนเดียวนะรู้ เราไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอ ไว้ที่เธอ
โอ้โห
เธอจะมั่นใจก็ไม่ได้เธอมีกายก็เพียงแค่เธอมารักกัน ฉันก็กูยังเอาเธอ
เดี๋ยวคือเทคเทคเทคไลน์ให้เธออธิบายโอ้ยชัดเจนนะเออ เราจะก่อนนอนจะบอกไปที่ก่อนนอนยกทั้งใจได้เลย เอาไปอ่ะ
จะเลิกก็ยังเอาเธอ
ขอเสียงนางฟ้าด้านหน้าหน่อยแล้ว
เธอเป็นคนได้ก็เพียงแค่เธอมารักกัน ฉันก็บอกกูยังเอาเธอ
หนึ่งสองสามไป
ส่วน แค่ตัวเดียว ส่วนเราแค่ตัวเปล่า
เอาสาวสาวเตรียมพร้อมนะพร้อมแล้ว
สุด ยอมจำ
หนึ่งสองสามไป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 นะแม่นวลจะกันพวกกำคืนว่าเราจะรักกันตะวันวันไม่อาจลืมน้องเป็นถ่านไฟเก่าหลักเขาเป็นไฟในกองฟืนลำปากเราบอกว่าคิดถึงกับมาหาเราในบางคืน
แล้วพี่ก็ทิ้งกันไปกับไว้
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห
มารักที่ใจถูกใจและ
สุดยอดเลย
กว่าจะได้
มีน้อย
ร้อยตลอดมาแกพี่จึง
เมียน้อย
ตลอดเวลา
เจ้ามีรักเก่าและยังไม่ลืมรักใหม่ไอ้ก็บอกรักรักรักเธอเองจำได้หรือเปล่าว่าเรานัดกันวันพี่นะจำไม่แม่นเธอเองนะฝันเพื่อพี่สาวสาวคนไหนรู้ตัวว่าโสดขอเสียงดังๆหน่อยเร็ ว เมียเยอะ
สาธุครับขอให้คุณแม่ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
ทุกคนชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาเฮ้เฮ้เฮ้เอาพร้อมแล้วใครอยากรวยใครอยากรวยชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาพร้อมแล้วเอาหนึ่งสองหนึ่งสองสามไปองค์เทพสามตาเรามาโดนใจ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 รวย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  ขอเสียงคนจะถูกหวยวันนี้หน่อยแล้ว
ก็ช่วยไม่ได้ไม่ได้อีกแล้วใจ ใจมันเดือดมันตาดีเป็นเธอเป็นจักยิ้มใจเธอมา แรงแรงมองไป ฉัน มองไปหัวใจเต้นแรงเก่าใจเต้นรำตามแสงไฟ ไม่มอง ร้อง เฮา ไม่เคยเหยียบเธอหัวใจเต้นรำ
ขอเสียงด้านหน้าหน่อยเร็ว โอ้โหไหนขออนุญาตสามีมาเต้นแล้วไหนขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหเยอะอยู่นะคนไหนหนีสามีมาเต้นขอเสียงหน่อยเร็ว พอกันเลยนะแสดงว่ามีทั้งคนโสดคนไม่โสด
ใช่
มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ ขอเยืนจัดวัยรุ่นให้กับรุ่นใหญ่หน่อยเด้อ เด็กฝั่งธนขอเสียงหน่อยเร็ว กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ กลับเย็นแล้วละไม่เห็นโทรมารอแต่จนบ้านตาไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง เข้าใจหรือเปล่ารอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็นเฮ้ยรอเกียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ทำไมนานก็โทรกลับมาฮัลโหลฮัลโหลทำไมเป็นเสียงคนอื่นนะการเอกขอลุกขึ้นยืนละเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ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 แฟนคุณคอพับ พับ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 นี้ลือ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณกันน้อง โอ้โหชื่นใจชื่นใจ สิบโมงแล้วไม่ยอมกลับบ้านรอกินข้าวอีกห้าโมงเย็นก็จะจน อะไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือโอ้ยหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น อะรอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมาเอาละเว้ยเป็นเสียงคนเออ เอาสาวๆขอเสียงหน่อยแล้ว ตอนนี้เรานำต้นพระป่านะครับเข้าสู่ในเรื่องของศาลากลับมาเรียนกันนะครับขอเสียงดังๆ
แต่ละอารมณ์ให้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กินน้ำตาแต่มันไม่รักษาเอาแบบนี้ อยากดื่มสักแก้วเลยเศร้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นมาวัยรุ่น
ต้นใหม่
เอาไม่ไหว
เอาใหม่
กินไหว
เอาใหม่เอามาใหม่
ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อคืนดึกไปหน่อยเอ้ย เฮ้เฮ้ขอเสียงคนไม่ได้นอนหน่อยแล้ว ข้างบนไม่ค่อยได้นอน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ อ่ะ อีกสี่เพลงสุดท้ายเราสนุกกันเฮ้เฮ้เฮ้
เอามาเฮ้ ก็มันให้เพราะแต่ละอารมณ์ให้
เฮ้
ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจ
เฮ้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 
แต่แต่กินน้ำตาแต่แก้วยังมาเคยเศร้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนเขาทิ้ง
เฮ้
แก้วนี้
ว่ายังไง
แก้วนึงก็คงจะพอแล้ว
นะครับ เข้ามา เหมือนเดิม อนุโมทนาในบุญในกุศลของคุณ
วัยรุ่นมาเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้วมามามาเดี๋ยวหมอลำจัดให้เลย
สิบบาท ขอประสบความเจริญความเจริญท่านทุกคนทุกท่านนะครับ
หนึ่งสองสามไปเฮ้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  ใส่ไว้
พันประ
เฮ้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 
จักษ์และจ๋า ขออนุโมทนาบุญคุณสุภานีกรจรัสกิจและครอบครัวครับหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
น่าจะเดินของเราก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลาย อยากจะกินเธอทั้งตัวเราไม่ได้มากับใครใจไหมหรือว่ายังไงกัน
ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกคนทุกท่านที่มา
แหมแบบนี้ ขอมือขอมือ โอ้โหสวยงามสวยงาม
อนุโมทนาบุญคุณรัตนาเทวมโนดมหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อนุโมทนาบุญคุณวลัยรัตน์ลำคาศรีนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณวิสารขวัญเมืองนะฮะ อนุโมทนาในบุญในกุศลของท่านขอให้ท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการสาธุ
Happy birthday to you.
พร้อมแล้ว สุดท้าย
อ้าว
จากนี้ต้องการ
นึกว่าคุณพี่จะร้อง
ได้ละ
นะครับ
วันนี้กราบขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็นคณะเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะ วันนี้ขอบคุณครับขอเสียง ก็จะเป็นในเรื่องของพิธีการกันนะครับวันนี้ผู้นำทีมงานรถแห่บรรหารบารมีขัวโตครับขออนุญาตกล่าว มาก่อนกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรื่องของพิธีการกันนะครับขอเสียงคนถูกหวยในวันนี้หน่อยเร็ว
สนุกมากครับพี่น้อง ผมบอกแล้วถ้ามาในวัดสนุกแน่นอนครับ
ผิดพลาดประการใดขอประทาน
จบลง
ตอนแรก
อภัย
นะครับได้มาร่วมทำบุญกฐิน
แห่ที่ข้างนอกตอนแห่
เก็บแต่สิ่งดีๆ
กับวัดใหม่ยายนุ้ย
ต้น
ไว้ครับ
หนึ่งร้อย
กฐิน
สวัสดี
บาท
คนอาจจะน้อยไปหน่อยครับพี่น้องเพราะว่ามารวมตัวกันอยู่ที่วัดหมดแล้วครับ
กล่าวคำว่าสวีดัส สวัสดีครับ
พอเข้ามาที่วัดแล้วสนุกมากเลยครับพี่น้อง ขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับ
ปรารถนาคุณแม่
ครับฝากทีมงานพวกเรานะครับรถแห่เล็ก
ใส่ถุงดำอย่างที่เขา
บารมีขัวโตครับก็
เขาตั้งไว้ด้วยนะครับ
ส่วนมากก็จะ
อย่างถุงลงพื้น
รับงานอยู่แถวย่านนนท์เนาะ
นะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วทางด้านของหลวงพ่อก็จะต้องไปเก็บ
นานๆครับจะมา แถวฝั่งธนก็ดีแต่ก็มีอะไรก็เรียกได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์
แล้วก็ไปเก็บมันจะบังกับเรานะ
แปดเก้า หนึ่งหนึ่งห้าสอง
เพราะฉะนั้นก็เก็บในส่วนหนึ่งที่ทางด้านของผู้ชมทุกท่าน
สี่หนึ่งสี่นะครับพวกเรา ทีมงานบารมีขัวโตนะครับรถ
ได้มาจากวัดใหม่ยายนุ้ยซึ่งหลวงพ่อพระครูสิริบุญยโสภิต
ขนาดพอดีพอดีสามารถที่จะเข้าโบสถ์ได้ เอ่อก็คือบางที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่ต่างจังหวัดเนาะต่างจังหวัดก็จะเป็นใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเราก็อาจจะต้องเล็กหน่อยเพราะว่าเพื่อในเรื่องของการเวียนโบสถ์ได้แล้วก็โบสถ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
หาเลยจ้ะคุณแม่จ๋าคุณแม่ค่อยๆจ้ะค่อยๆเดิน
ไม่ใหญ่ประตูเล็ก ก็ต้องจัดให้พอดีพอดีครับบางทีเป็นที่ต้องการของเจ้าภาพในพื้นที่กทมครับ
นะ เข้าสู่ที่นั่งรับรองขณะนี้พระคุณเจ้าค่ะ
ยังก็ฝากพวกเรา ทีมวงแห่เล็กๆนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ลีวดีมูลผู้คำชื่นชมนะครับได้ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทขอความสุขความเจริญจงบังเกิดกับท่านนะครับคุณขอความ
รถแห่บารมีขัวโตครับศูนย์แปดเก้าหนึ่งหนึ่งห้า สองสี่หนึ่งสี่นะครับเรียกใช้ได้เลยครับตลอดเวลาครับ วันนี้สวัสดีครับ
ครับผมตามที่พี่น้องทีมงาน
เมตตา ในส่วนของ
ได้ฝากไว้ครับพี่น้องสนใจติดต่อได้ครับ
พระ พระสงฆ์นะครับ
จะไปทำการแสดงที่ไหน เรียกใช้บริการนะครับพี่น้อง
ที่ต้องเสริมนะหลวงพ่อต้องเสริมทุกปีนะครับ
ตามที่ผู้นำทีมงาน ได้กล่าวมาเบื้องต้นครับพี่น้อง ตามนี้ครับพี่น้อง
เอาเก้าอี้มาหลวงพ่อบอกเสริมทุกปีแต่
แคปหน้าจอไว้นะครับตามนี้เลยครับ ครับผม
น่าดีใจนะครับว่า
เครื่องเสียงดีมาครับพี่น้องล่างชายหญิงเสียงดีมาครับ entertain ดีมากครับพี่น้อง
ถือว่ามีคนเยอะขึ้นครับ เป็นประจำทุกปีอนุโมทนาบุญคุณเพ็ญนภามีแก้วและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทขอความสุขความเจริญ
มาเต็มระบบเลยครับไม่ผิดหวังครับพี่น้อง งานแรกช่วงออกพรรษาครับ ช่องมหา Channel ก็มาเก็บภาพบรรยากาศงานบุญกฐิน
จงบังเกิดกับท่าน
วัดใหม่ยายนุ้ย พื้นที่ฝั่งธนถนนพุทธากาศ
สาธุจ้ะ
ยี่สิบสี่
แม่อรุณีอิรันคุณจิตพัฒน์อิรันจ้ะ
มาฝากพี่น้องเอฟ ซี เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญกันเต็มที่เลยครับอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับนี่คือบรรยากาศในวัดครับพี่น้อง
คุณแม่จ๋าคุณแม่หาที่นั่งก่อนเจ้าหน้าที่
หลังจากแห่กฐินเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ขอเสริม นะ
คนเยอะมากครับ
สี่พันห้าร้อยนะครับ
ผมว่าหลักสองร้อยคนน่าจะได้ครับพี่น้อง
แม่นั่งก่อนแม่นั่งก่อนจ้ะหาที่นั่งเจ้าหน้าที่หลวงพ่อบอกขอเก้าอี้มาเพิ่มหน่อยเร็ว
เยอะมากครับ อยู่ในศาลา อยู่ที่โรงทานเยอะแยะหมดเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็พาพี่น้องเสายบุญสายรถแห่ทุกท่าน
เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ เดี๋ยวอ่าน
มาเก็บภาพบรรยากาศมาชมบรรยากาศงานบุญแห่กฐิน
อนุโมทนาให้
วัดใหม่ยายนุ้ย
ท่านเห็นภาพแล้วก็อยากทำบุญอีกสามพัน
พื้นที่ฝั่งธนถนนพุทธากาศ ยี่สิบสี่ มานานและพอสมควรก็ต้องขอจบคลิป
เห็นภาพวัดใหม่ยายนุ้ยแล้วอยากทำบุญอีกสามพันนะ
ลาพี่น้องเสสายบุญทุกท่านไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เออเออ
แล้วก็น่าพบเจอกันใหม่ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
นี่ละ โอ้ยมันอะไรกันนะครับวันนี้นะสายทางคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าเขียนมาเลยจ้ะเดี๋ยวผมอ่านให้เนาะส่วนทางด้านของต่างเอาใส่ไว้